หูมันอื่นอย่า
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีท่านผู้ชมที่เขาฮัก ที่เคารพฮักเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> สวัสดีทุกๆท่าน ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ เปิดมากะ
เจอพาม
เจอพามเลย
ปันซี้น
ปันซี้น เท่าใดเกาะอันนั้นจะเอามา
500
หึ
500
คือหน่อยแท้
โต
มื้อน่ะพ่อบักหำเอามาคือว่าบักหลาย น้อยอีหลีได้ แม่จะมาเบิ่งก่อน
น้อยแล้วถ้ากินมันที่ไหน
แต่
ก็บ่ได้น้อยดอก
พ่อเฒ่าสิเอานำบ่
เออ เราบ่เอากับฟาดแล้วนะ สิสอยังเด้
เอา เราสิเอามาแล้วนะ
คนละ 250 บ่ พูด 500 พี่น้องเด้นะ แอะแยะ แอะแยะ เด้เนื้อมันกะ เอาเบิ่งพามชูชกสิสด ซกเล็ก เลือดคาดปาก แดงใจวายเด้อพี่น้องเด้อ ดำไปเก็บผักเลยดำ ผักพอบ่ได้เอาเข้ามา ผักเสริม ใส่ลาบอยู่นาจ้ะนะ อยู่คันหนองบ่าวบอย
สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
โอ้ย จะมีอีหยังกูจะได้นี่ กูก็ย่านงู
สวัสดีครับ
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 งูเขาอยู่นี่บ่จ๊ะ
พี่น้องถามว่าน้องแคทอุ้มลูกผู้ใด ลูกอ้ายเพิ่น อ้ายกกเพิ่นอยู่กรุงเทพฯพุ้น เมียน่ะขึ้นมาก่อนกับลูกนี่
ลูกอ้ายพี่น้องเอ้ย ลูกเฮานี่ ลูกเฮา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องแทน
อ่ะ สวัสดีครับก่อน
น้องแทนครับ
อ่ะ ยืน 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 สวัสดีครับก่อน
ไอ้เตี้ย โอ้ย โอ้ย ช่างเด้ ยังได้เป็นตาหึนแต่เด้
ปลาเสือ อ่ะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
<coughs> อ้ายเพิ่นน่ะมาบ่ได้ อ้ายน้องแคทน่ะมาบ่ได้ คาโควิดอยู่ สิมาก็ย้าน ตัดนะแม่นะ บ่ตัดบ่
แบ่งให้ยังก็
แบ่งให้พ่อเฒ่า กระดูกกระเดี่ยว อย่าให้เหลือ ปันกันให้ <coughs> เลือดกับเพี้ย เลือดกับขี้มัน มันเพี้ย พามสิกินขี้งัวมื้อนี้พี่น้อง พามชูชกสิแดกลาบเลือด
พามสิกินขี้งัวบ่ชู
พามสิกินขี้
เบิ่งนี่ลูก
ขี้งัวสดๆ จากดากงัว
ลันเอ้ย อาลัน
เอากระซ้ำมาเอาเด้อนี่ลัน นี่เด้พี่น้อง ปันกันละ พูดละ 250 บ่หลายพี่น้องเอ้ย
เกือบได้โลนึง
<coughs> เล่แล้วแม่อันนั้นมันน่ะ ตับไตไส้พุงหย่อแหย่มันน่ะ
ตับไตบักแทน
ตับไตบักแทน โอ้ย ว่าเฮ็ดบาปลูกกู
<laughs>
น้องแทนครับ
เออ
น้องแทนครับ
ปิ้งให้แทนแน่
3 เดือน 3 เดือน 4 เดือนแล้วหั่น
4 เดือน
4 เดือนแล้ว มึงคือไวแท้แทน
มื้อนี้แหละ สองวันที่ 2
บ่แทน มึงคือไวแท้แทน 4 เดือนแหละ
4 เดือนแล้วได้หน่าเอ้ย 4 เดือนแล้วได้เต็มๆ มื้อนี้ได้หย่า 4 เดือนมื้อนี้ได้วันที่ 2 ได้มื้อ
กะเบิ่งกะงัวน้อย โอ
อันนี้ขี่กันให้เจ๊แสดง
้ย <laughs> ทิมไปสิติดหน้าผากพี่นางซะพวมย่างมา <laughs> พี่นางพวมย่างมาเอา <coughs>
ได้แม่มีดเด้
แบ่งรถพี่นาง เลือดกับพี่อ่ะมันนี่ จูตับพี่น้องเอ้ย
บักน้อยเอ้ยบักน้อย
จูตับจ้ำแจ่วเตะหม่ามพาม
เสียนะเสียน
ตับสิเตะหม่ามพามพี่น้องเอ้ยตับงัว แล้วเบิ่งแล้วส้มโลดพามสิลาบจะใส่เลือดบ่ สดบ่
สดเลือด
เฮาก็สินั่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นผู้ผาก กำลังซอย อุ้ยกระดูกนะไว้เตะ ไว้เตะกระดูกขางเฮากระดูกนะไว้ใส่แกงหน่อไม้ <laughs> กับแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยกระดูกนะ มาเด้อเสียงเลย
กินจุ
ตาพามสิจูตับ เตะมากมื้อนี้นะ
เติมเลือดเติมสี
สกเหล็กลาบเลือดงัว เตะม้ามพามสู้สกสดลาบเลือดดังโก <laughs> พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเราส้มโลด พี่ลึก มือตากล้องกระสั่นดอยๆแล้วหิวข้าว
เออ
หาข้าวบ่กินเด้อ
สมบูรณ์แดงไปเลย
บีคมๆลงไป แมลงวันก็สิหามไปเลยตอนซีนนะ บีปลอมบ่แม่นบีแท้ <laughs> ผักนั่งเลิศบักหมักแตงพี่น้องเอ้ย นอนเพียคมๆเพียยังเอาไปอูอยู่
วด
เพียคมๆมีสังขี้งัวนะบ่ว่า
งัวชุด
ขี้งัวสดๆ พามสิเอาขี้งัวเตะม้ามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บาดนี้อันวิธีปรุงเป็นนัวมาเฮ้ย
เขาคั่ว อยู่หันดี
มา ห้ามสิจวดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
สีมือพามมื้อนี้ พามมาแห่งสแต็กแป้งนัวกลัวเมีย <laughs> ตักจนล้นบ่วง
ว่าเมียสเตะกลัวอื่นบ่
ว่าเมีย <coughs> มาสดน้ำพามเลยพี่น้อง ข้าวขัวลงไป หมดนั่นแหละ เออพอบัด บักพริกลงไปบัด โหเผ็ดได้บักพริกนะ
ฮะ
มันเผ็ดเด้อ
เผ็ดก็เอาผสมน้อย กัดเอาเนาะผู้ใดบ่เผ็ดก็
ดีมักรอก็ได้ หากบ่อยากเผ็ดบักพริก
เข้ากันแล้วพี่น้องบาดเนี่ย เป็นนัวน้อยเกือบต้ม จางนะ
ใส่น้ำปลา ชิมโลดผัก
ผักหอมเหมือนพี่เนาะ
ผักสะระแหน่ คักปานยังพี่น้อง
พักอ่ะ ในเขาตั้งวันนี้พักนะบ่มีผู้เอาบ่เห็นพักอยู่กลาง
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยฝีมือพามมื้อนี้ ลงมือทำเองเลย
ใช่แล้ว
คักแล้วบ่
พอหำเด้อ มาพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนมากิน จุน้ำกัน
ลาบปลาก็มีพี่น้องเอ้ย สมผักกลุ่ม แจ่วขี้ปลาแต่เมื่อคืนนี่ก็ยัง
อันนี้เขาเอิ้น ชกเล็กกับงัวน้อยเกือบต้มนั่นแหละ มา
พามสิสดลาบเลือดดังกรู
จวดน้ำกันพี่น้องอะ อันนี้คือหมักพริก อันนี้ลาบปลานี่พักนางเลิศ
ถ้าแม่ลาบงุ่มมืดเมื่อคืนนี่ไพ่ดับพี่น้องเอ้ย กับเจดำ
จวดมึงดู
เพิ่นลาบสองคนสุเพิ่นไต่ตะเกียงเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
ก็บ่เฮ็ดเขาบ่ได้แนวลงจังเฮ็ด
เอาล่ะเจอที่เขาเฮาได้แล้วนะ มาเด้อพี่น้อง สิเบิ่งพามอุ้ย ละ
นี่มากินหมูนี่ละนะ
สิกินอยู่ลูก เด้เนี่ยจำลาบปลาเนี่ย มาเร็ว โอ้ยคุยเอาเลยแล้วนี่นะ เดี๋ยวทางให้ป้าด่าให้ ให้กำลังคิด แซ่บพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ ไปบุแคน
จั่วพี่น้องจั่ว
มื้อแรกนี่ใครจะกินหยังก็กินกูสิต้มมือจ้ำแจ่วมันสิตายเบิดน่ะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
คุณแม่จะทำอะไรเหรอ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
น่าจะยากนะเนี่ย
เร็วเร็ว
น่าจะยาก
เห็นน่ะ
เป็นแบบนี้
เอิ้นพ่อมากินข้าวปะ
ไป
ก็ย่างสิมันน่ะกว่า
เด้อ พอมากินข้าวพอลุงลาบเลือด
มันก็ย่างสิมาเต้
หนังบ่ถึง จบเพราะลุ่ม สำหรับกลุ่ม บ่ทันเป็นซ้ำแม่เอ้ย ขันหมู่บ้านอยู่
ขัดว่านี้
น้อยค่ะบ่คัน
ยันว่าอยาก
เอ้ยกินหลับปลาบ่ ไม่ถามกินดาบซีดบ่
หลับปลาน่ะ
เด่น
บ่แม่นขวด
ลาบแล้วแล้วก็มาขัว เอ้าฟังเขา
ปวดแล้วเลย
ว่าเราว่าลาบเหลว
แล้วตัวหนังบกเลยค่ะ
กูเราปลาคักแน่
ผักนางเลิศ อย่านะเจ้ย
อืม อืม
เหนียว
เจ้ยเจ้ย
น้ำโทษน้
เจ้ย เพื่อนพอมึงเนี่ยพอคุณมึงเนี่ย
เอิ้นว่าคุณมากินข้าว
ถ้าพูดมันอย่างเขาว่าคือ
ำน้ำ
ไปแล้วไหม
บอกให้กระเพชรพี่น้องเอ้ย
เลยบอก
พลาดแม่มันสามไปเลยสองเลย
แมงวันของน้ำอ่ะ
อืม
โอ้ปิดข้างไตแบบ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้พอพูดมึงพูดถูกก็พอพูดมึงมากินข้าว พอพูดกินข้าวว่าสิลาบซี่
กินข้าวก่อน จังไปเห็ด
น่ะว่าพูดไม่ได้เพื่อนเลย
มามามาพอแท็ก
มันชวนอันที่อ้ายมันไปเอาใบไอ้
มา
ตีกาเขาบ้านไปยิงประกอบ
กินก่อน
ไปเลยคุกพาที่เด็ก
จับเลยไหม หาปลา ของกลางเลย
ทำเป็นราคา
200นะเขาทอน6,000 กีบมาอยู่ในโรงพยาบาล
เผ็ดอะไรหน่วยนี่ พามงะเบิดผักนางเลอะ
เป็นราคา
สดเต็มๆคำของยุ
เอา
เตะพักลงน้ำลังนะไหม คลิปหน้าพบกันใหม่ในเพียงเด้อคลิปนี้ให้สุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน